We all make mistakes. Some are small, some are large. But his mistake, born of innocence, fueled by pride, was the greatest and most terrible of them all. Some believed when the prince journeyed to the island of time to escape death that he returned alone. The amulet destroyed, the Dahaka appeased, the Empress dead. The prince was free at last. But this is not how it happened. The truth is that he chose to save me from my destiny. In doing so, he set me free and doomed us all. Prince, of all the possible futures, this one held the most promise that something has changed.
Do not worry, Kaileena. No harm will come to you in Babylon. I promise. Look, we are nearly home. No. Kaileena!
As our ship lay sinking in the harbor, the prince found himself in a city quite different from the one he left behind. The normally busy wharves were now decimated. Blood-spattered awnings and splintered door frames were all that waited to greet him. And the people, merchants, beggars, fishermen, were nowhere to be found. Others had taken their place.
Let her go!
ก็สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมนาย MotoNaza Casting Gamer ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Prince of Persia ภาค The Two Throne ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า
The prince led his way along the torn and blasted district, haunted by visions from his past.
อันนี้ผมก็ ลองเล่นดูแล้ว ก็พอ รู้ อะไรบ้าง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
The dockside tavern where he'd spent many late nights was now reduced to cinders.
อ๋อเหี้ย รอไป
Babylon's proud armada,
ต้องขอโทษด้วยครับที่ หายไปนาน
which he would often come to greet,
ก็
lay cracked and broken,
เดี๋ยวนี้ก็
cast to the bottom of the Euphrates.
เล่นในพวก .a ครับไม่ค่อยได้ขายเกมกระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด ไป ซึ่งเนื้อเรื่องภาคนี้จะต่อกับภาค2ครับเท่าที่อ่านมาผมก็ มันจะพา Helena คือคนเมื่อกี้ครับ มาอยู่เมือง เจ้าชายก็ ไปช่วยมาจากภาค2
Everywhere there are signs of battle. What of Babylon's guard?
โอเคไป
Where have they all gone?
กระโดดตึบ ปับ ปับขึ้นดิแซดเดินเดินเดิน กระโดด ชิวๆครับผมเคยเล่นละ กระโดด กระโดด ไปไปไปยาวๆเว้ย อันนี้เราก็ต้อง ปึ๊ก โอเค แล้วก็กระโดดนะ ไปเลย ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิด ไอเจ้าชายนะมันถูกเหมือนกับถูกอะไรครอบงำอยู่ เหมือนกับเราจะต้องแบบปลดปล่อยสักอย่างนี่แหละประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเซฟ กินน้ำก็ได้เลือด
Should I continue through?
ใช่เซฟ
This is a fine place to start the tale next time.
อันนี้ คือผมเคยเล่น ไว้นะครับแบบ easy ถึงด่านบอส บอสเนี่ย บอสลิ้นยาว บอสด่านแรกเลย อันนี้ผมมาเล่น normal เพราะต้อง ตรงนี้ก็คิวอะ เจอศัตรู ขึ้นนี่ โอเค ไปไปไป let's go มา ตรงนี้ก็จะเจออาวุธแบบคือมีด
Why is it that every time disaster strikes, I find myself without a proper blade? Still, it's better than nothing.
มันจะได้สู้อะ รอบสังหารครับ เจ้าชายภาคนี้ โอเค ค่อยๆย่องอะ ฟันแม่ง ฟันแม่ง เหือตายครับ กระโดด ฟันแม่ง ฟันแม่ง สุดยอด ภาคนี้เก็บอาวุธได้ เอ้ย ภาคเก่ามันก็เก็บได้เนี่ย ทำได้อยู่ ปรับ ยอด ไปไปไป ขึ้น เอ้ย ติด ไอ้เหี้ย เอ้า ดื้อดื้อดื้อกระโดด ไปไป ยาวๆอะ กระโดด มันจะหันไปหรือเปล่าอ่ะ หันไป เราเดินมาเสร็จแล้วก็เสร็จเราอ่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยไปเขอกดฟัน ยอดคอมโบ ยอดคอมโบ ปลา เก็บมันใหม่ ไปไป ซึ่งเราต้องไปช่วยไอเฮลีนาครับเหมือนมันจะเป็นแฟนของเราประมาณ ไอ้เหี้ยมึงรู้เห็นเหรอมึงเห็นเหรอ มึงตายตายซะตายซะตายซะ ตายซะตายซะเออ ยอด ป่าทิ้งไปเก็บมันใหม่ ซึ่งอาวุธมันจะดีมากเลยครับถ้าเราแบบมีดาบของอันเล็กๆอันเดียวมันก็ สู้ฟันยาก กระโดด กระโดด ติด ขึ้น ไปเลยเจ้าชาย ป๊อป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  ซึ่งภาคนี้จะเน้นมาที่การต่อสู้มากกว่าปริศนานะครับ ภาคเก่ามันจะปริศนาเยอะกว่าต่อสู้ไม่น้อยอะไม่ค่อยมี นี่ไงเฮเลนา
Kaileena!
ต้องไปช่วยนะครับ
No!
ไม่
No way into the city now. I will have to climb this siege tower and enter from above.
ป ตรงนี้จำได้จะมีอยู่3ตัวแม่งจะเดินออกมาทางนั้น ออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย มึงสกายริมเหรอหน้าแม่งอย่างสกายริมครับ ฟัดโลด้าฟัดโลด้า ตาย แน่นอนเราเข้าทางนั้นไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินอ้อม ทางนี้ ขึ้นไป กระโดด พลิก พลิกดิเออขึ้นไปขึ้นไป
I can sense the others who have passed through this place, intent on bringing harm to my family.
ตรงนี้อะ กระโดด เออ แหน่ปีนไปช่ำชองอะ เจ้าชาย
4 weeks I've been at sea, and every day spent dreaming of my return to Babylon. But never,
ไอที่มัน บอกติวโตเรียลเนี่ย
in all my visions of the future, did I suspect a homecoming such as this.
แม่งบอกไม่ตรงเลยครับ กดแท็บคอนโทรลอะไร
War. It is the only answer. But war with who?
รอมันหันไปก่อน
Why?
จะหันหรือเปล่าวะ ฟัน โอ้โห ช่ำชองครับ ยอดธนูตาย ตายไป โลโล สังหาร สังหารตายครับ ไอตัวธนูยังไม่เห็นอะ ค่อยๆเดินย่องไปอะ แล้วก็ ฆ่ามัน ตาย ถึงกับกระอัก ไปไปไป กระโดด ไป
Is this where I should resume? I will continue my story from here next time.
เซฟทับไปเลย เซฟทับไปเบ ยไปเบยอันนี้
You should know that it was not love that drove him, but duty.
ก็ น่าจะ
I was his responsibility. He had
ตายเลย แม่ ว้าวเลยครับ ขี่แม่งรีบไปหน่อย รีบไปหน่อย ไม่เป็นไร เซฟแล้ว ไปไป ไปจะเกิดตรงนี้ไว้
You should know that it was not love that drove him, but duty.
ฮึส
I was his responsibility.
โอเค
He had made a promise, a promise that was now broken and undone.
ไปตาย
As with all mistakes he had made, the prince meant to fix this.
นี่ครับโอ้โห ทำร้าย ผมลงไปช่วยได้ผมฆ่ามันแล้วนะ ไป
A noble goal, to be certain,
นี่ครับ ใจดีก็อย่างเงี้ยนะ
but a selfish one as well.
<laughs> ไป
For he was motivated to ease his own pain.
ไปต่อเลย ขวา โอเค ไปทางขวา กระโดด ไป มุด
I know these streets.
ไงต่อ
Knew them anyway. I must keep pace with Kaileena if I am to find the one responsible for this.
อาวุธ ตรงนี้จำได้ครับ มันจะให้ double kill double kill อ่ะ ไม่ใช่นี่หว่า แม่จำผิด ถ้ามีตรงหนึ่งมันจะให้ double kill ครับ เทมาครับ รอบสังหาร เย้ควงสวิง สวิงกิ้งครับ ทุย ไม่ใช่นะ <laughs> ควงหลามครับ ตรงนี้ก็ โอเค ขึ้นบน ยาวๆ ยาวๆ ยาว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 ไหนก็ ไม่ใช่อะ <laughs> ไปกระโดด ลง เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยจะได้กรีด เอ้ย ไอ้เหี้ย แหม สปอยในเรื่องอะ <laughs> เคยเล่นถึง ก็บอกอยู่ว่า เล่นถึงตรงยักษ์ <laughs> บอสด่านยักษ์ ลิ้นยาวๆ ปัก ไป ปรับ ไป เดี๋ยวก็โดดไปทางโน้น ปัก ขึ้นไปบน ตายตายตาย ไป ยาวๆยาวๆตรงนี้น่าจะ กระโดด <laughs> เนี่ยร่างกายอะฟิต ฟิตมาก ปีนได้ช่ำสอง รอบสังหาร ตายซะ แหมฆ่าได้สบายอะ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปไป นี่ไงตรงนี้เอง double kill ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่ double kill เว้ย จำได้อยู่ว่า มันจะมี double kill ตายไป แน่ หรือว่าจะ double kill อะ <laughs> มันมีอยู่เคยจำได้ตอนที่เล่นมา ตบ ไปไป หลัง ไอ้ซาดเห็นอีกเห็นอีก มึงตายซะมึง เลยกระโชด ไปไปไป กิ้งสไลด์หนอน ฟัน ไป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 กระโดด เอ้า แม่รีบไปนะ ตายเลย สองรอบอะ ไม่เป็นไรไม่รู้เกิดตรงไหนอะ loading อีก frame rate ตก แน่ มาแล้ว ตรงตะกี้เว้ย มันเหมือนกับ เอาไง เอาไงล่ะ เอ้า ไม่ถึงอีกแล้ว หัวดอเอ้ยแม่งไม่ใช่แล้ว ต้องรีบหน่อย จะหาจุด save ที่ก็ ว่าจะหยุด part 1ไว้ตรงตะเกีย อ๋อหรือว่า โง่อยู่ตรงนั้น ตรงนี้มั้ง double kill รอมันเดินมาอีกตัว เร็วๆนี้มึงรีบเดินมากับพี่เดิมไอ้สัส รออยู่อะรอมันเดินกลับมาที่เดิม ดูดิมันจะเดินหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเดินดิไอ้สัส มึงไม่เดินใช่ไหม งั้นมึงก็ตายไปมึงไม่เดิน มึงแหละมึงแหละ มึงไม่เดิน มึงก็ตายไป แหมเจ้าชายนี่แม่งโคตรโหด assassin มากเนี่ย <laughs> แล้วไงต่อ กระโดด ฮึบ ว้าวเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายตรงนี้รู้สึกตอนที่ผมเล่นแบบ easy ที่เคยเล่นไว้ก็ตายตรงนี้บ่อยแต่ก็จำไม่ได้ สังหารสังหารโหด มึงก็ ตาย ตาย ไป ขึ้น กระโดด ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงนี้ ฮึสฮึส
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers? Or the errant children making trouble as all young ones do?
กระ
Gone.
โดด กระโดด
All gone.
ครับ ก็มาต่อแล้วตะกี้มีติดธุระครับก็ไป ขึ้นไปขึ้นไป เราไงต่อ จำไม่ได้เว้ย อ๋อตรงนี้ลงเลยจำได้ ไปฟัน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  ตายตายดิ ตาย เออ ตายง่ายอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา ไปยาวๆยาวๆ เฮ้ย ฮึบ ยอดฟินแล้วไม่ใช่ละ <laughs> ขึ้นไปเจ้าชายเอ๋ย เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย กระโดด กระโดด ไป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  ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อรู้ละ ฮึส ตรงนี้มั้ง โอเคโอ้โหยากเหมือนกันนะ เจอจุด save แล้วก็ ตัด part ตรงนี้นะครับ ไว้มาต่อกัน part หน้าสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะ
Should I continue from